สวัสดีครับ สวัสดีชาวยอด muaythai ทุกท่านนะครับ วันนี้วันศุกร์ครับแน่นอนมีรายการศึกวันลุมพินี <coughs> ก็มีทัศนะมาฝากเหมือนเดิมนะครับ3คู่ จัดไปนะครับ คัดมาให้แล้ว คู่ที่ 5 ของรายการครับโชคปีชาพีเคสัญชัยครับเจอกับอับดัลลาออนดัตผู้พี่นะครับชนะซื่อสัตย์มาเหมือนกันนะครับจะ ได้ความเร็วความหลากหลายนะแต่ลูกหนักเนี่ยจะอยู่ที่โชคปีชานะครับโชคปีชาเนี่ยเป็นประเภทขอหมัดเดียวเหมือนสุริยันเล็กอะนะครับฉะนั้นคู่นี้ผมว่าหน้ารองโชคปีชานะฮะเป็นรองหน้ารองนะครับขอหมัดเดียว แล้วก็ไปที่คู่ของ <coughs> ยอดทองไทยสอสมหมายครับเจอกับ ET วันของ OMBK นะครับคู่นี้คู่ขี้นะครับ ET จะได้เปรียบรูปร่างแต่ว่ายอดทองไทยจะได้เปรียบความเร็วความหลากหลายนะครับจะครบเครื่องกว่านะฮะฉะนั้นคู่นี้เป็นรองหน้ารองอีกแหละชอบไปที่ยอดทองไทยสอสมหมายรวดเร็วหลากหลายครบเครื่องนะครับแล้วก็คู่เอกครับโฟกัส PK วออภิญญาหรือว่าสีเสื้อเดิมก็คือแอดสันปาตองจะเจอกับสตีเฟนเออร์ไวน์นะครับสตีเฟนเออร์ไวน์เนี่ยเคยต่อย ชนะโล่เงินสอสมหมายมานะครับแต่ผมดูโล่เงินเนี่ยร่างกายไม่ดีเหมือนโฟกัสมาซ้อม PK ผมว่าสดกว่าหนุ่มกว่าผมว่าโฟกัสได้จะทำผลงานได้ดีกว่าไอ้เจ้าโล่เงินนะฉะนั้นคู่นี้ออกไปที่โฟกัสนะครับซ้ายหนักๆแน่นๆเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายดีกว่านะครับจัดไป3คน โชคปีชาเจ้าทองไทยโฟกัส สำหรับแฟนมวยทุกท่านครับใครอยากจะเข้ากลุ่มฟังมวยฟรีครับเข้ากลุ่มรับทีเด็ดจาก15เซียน ที่ตรงลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วก็พิกัดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ